สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอารันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทาโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสวิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอารันเตหิทัสสะ หิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจยนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภาละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิ อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิฏฐตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหา สมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตภิกข โวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวะขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาระ มะราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคเตเสนะเตขมิสันตสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุวมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติถถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวอเหสุงต อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอ ภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติ กิตตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมานาสิกโรทัสภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตถะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภูมิมาตทิทัตตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทปิกโวเตจะอัตปมกรุงสุตวะพุทธสสาสนังเตสัมปะ ตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตาริงสตังเอเกสหัสนังอมนุส สานะมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพาพุตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายาวะคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานาทปิกโวเยโวหังกิตยิสมิขีราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายาคาภุมมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังจัสหัสสาเหมะวะตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังสาตาคีลาติสหัสสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสละสะสหัสสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงมะนางกุมพิโรราชเกอิโกเวปุลสะนิเวสนังภุโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสมิติงวานังปุริ มันจติสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคันธัมพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสันสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังทักขินันจติสังราชาวิรุโธตปัสสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสันสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสันสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังปุริมะทิสังทัตตระโททักขีเนนวิรุธโกปชิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรเทสาทัทธละมานาอัทังสุเวนะวะเนกาปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเวนตุเวเรนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามะเสโทจักกินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตระหิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสีโคเจวติมพรุสุริยวัชสา เอเต caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā sadāmattā คาชามิสกาจะยะสันสิโนทะนะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมธรรมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวานังเคมิตาสุติตายามากัตถกาจะยะสันสิโนสัมพิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาระติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทาเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวานิโนนามันวายเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมาคีลังโอคตินะมะนาสวังทะเคโมคะตรังนาคังจันทังวาอสิ อสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิติมโตสหสันนังกุมารโรตุติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพัมมโรกานังมหาพัมมาพิธิ ทติอุปปันโนชิตะมันโตพิสมากายโยยสันสิโสทาเสทะอิสราอาคู ปัญเจกะวะสวัติโนเตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสามันทัถะเอถะคณาถาพันธะ ยาราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทะโกจินางอิติตถมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกตวานาภาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโต ชุโกสตถาโสปัจจุทาวติสุสังกุโทอสะยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววะคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมักกลุงสุตวาพุทธสสาสนังวิตระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิตส วิชิตะสังคามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบห้า บทมงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณะสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสะราคณานุภาเวนะอาสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอุทธัตตระสัตตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปะระมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปะระมัตตะ ปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพารานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนาวโรกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชระพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณา นุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปทวะทุกขโมโทมะนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสามิชันตุทิคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพะตะวะนะภูงคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุบทภวตุสัพภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตบทนักขตยักนักขตยักขภูตานังปปะกาหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะขตยขภูตานังปปะกาหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนะขตยขภูตานัง ปปะกาหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเว สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวคะเมยนะปะ ติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตัมปหินนันตังอปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิทยามนุปรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัญจเวกขณปาฐะชราธัมมัมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมมัมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสะกัมหิกัมมัทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสมิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสมิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวขิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ